การหาเงินออนไลน์เนี่ยจะมีอยู่ สาม แบบหลักๆด้วยกันนะครับ ก็คือ หนึ่ง อย่างแรกก็คือการยิง ad โฆษณา ซึ่งเป็นสิ่งที่ผมถนัดที่สุดนะครับ เพราะว่าผมอยู่กับการยิง ad โฆษณาเนี่ยมาปีนี้ก็ สิบเจ็ด ปีแล้วนะครับ ข้อดีก็คือว่าคุณจะได้เงินเร็วมากนะครับ ถ้าคุณมีสินค้าที่โดน มีสินค้าที่ใช่เนี่ยเงินล้านหนึ่งอ่ะไม่ต่างจากการดีดนิ้วเลยครับแต่ข้อเสียก็คือว่ามันยากมากครับ ค่อนข้างจะยากเลยทีเดียว คุณต้องมีความรู้ทางด้านการทำเว็บไซต์ คุณต้องเข้าใจ อาร์ โอ ไอ คุณต้องเก่งเรื่องการเขียนข้อความโฆษณา คุณต้องเข้าใจเรื่องการลงทุนพอสมควร ซึ่งถ้าคุณไม่มีความรู้อย่างที่ผมเล่าไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ คุณไปทางอื่นน่าจะดีกว่า อย่างที่สองก็คือการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์นะครับ ก็คือการออกกล้องอย่างเนี้ย อย่างที่ผมกำลังทำอยู่เนี่ยครับผม ข้อดีก็คือมันฟรีไม่ต้องเสียค่ายิง ad โฆษณา แต่ข้อเสียของมันเลยนะครับ ก็คือว่ามันช้าครับ กว่าจะได้เงินต้องทำคลิปให้เยอะๆนะครับ ทำเยอะจนกระทั่งคนในโลกออนไลน์เชื่อใจคุณ และพร้อมที่จะสนับสนุนคุณ และข้อที่สาม ข้อสุดท้ายนะครับ ก็คือการไลฟ์ขายของเหมือนอย่างที่พิมรี่พายทำนั่นแหละครับ ข้อดีก็คือมันฟรี แต่ข้อเสียก็คือว่าคุณต้องไลฟ์คุณถึงจะได้เงิน แต่ถ้าคุณลงเรียนกับผมนะครับ ผมช่วยให้คุณทำเรื่องพวกนี้นะครับ ให้ง่ายขึ้นมาได้ทันทีเลย ผมบ๊อบบี้สอนหาเงินออนไลน์โดยไม่ใช้เงินทุนเริ่มต้นเลยสักบาท เข้าเว็บไซต์ บ๊อบบี้ทีวี ดอท เน็ต